มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
Ah. Ah.
เสร็จแล้ว
จะให้ครูอบกัน นี่ค่ะครู
ครู
มันหอมใช่ไหม
ใช่ น่ากินด้วยใช่
ฉันได้กลิ่นหอม
อืม
เฮ้ย
ว้า
ว้าว
ว โอ้
ตรงกลางตรงกลาง น่ากินจังเลยเนาะ
ถ้ากินจังเลย อืม อร่อยมากเลย
ใช่ เอ้ยตรงนี้มันมันมันแล้วก็เปียกๆด้วย
อืม
ดู
มันเปียก
เฮ้ยอันนี้กระดาษอะไรเนี่ยทำไมเข้าเตาอบแล้วไม่ไหม้เลย
เราว่ามันเหมือนพลาสติกเลยอะแค่กระดาษมันไหม้อะ
มันฉีกได้มันเป็นกระดาษ
ใช่มันฉีกได้
มันฉีกได้ ดูดิสิอากาศ
ฉีกยากหรือฉีกง่ายอะ
ฉีกง่ายสิ ถ้ามันเป็นกระดาษมันเข้าเตาอบได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ โอ้โหมันยาวมากเลยอ่ะ
อุ๊ยกระดาษอันนี้ไหม้เร็วมาก
โอ้โหไฟเยอะมาก อืม
ทิชชู่ก็ไหม้เร็ว เอมี่ต่อไปกระดาษไขนะ
เธอต้องทำได้
เท่านี้เท่านี้
อีกนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ไหม้เลยอะ มันช้ามากเลยอะ
ใช่
แบบนี้ไงมันถึงอยู่ในเตาอบได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ใกล้เสร็จแล้วนะ ฉันจะเอาไปให้เพื่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เอ้ยเธอมันละฉันเลย ไม่กินอีก เอาเอา หลอดดูดน้ำที่ใช้แล้ว ทิ้งไปก็กลายเป็นขยะ เอามาล้างให้สะอาด ยังไปทำเป็นของเจ๋งๆได้
เราต้องทำเล็กๆได้แล้ว พันแล้วไปพันแล้วไปเวลาเลยนะ จิ๊กจิ๊กจิ๊ก รูปดอกไม้ทานตะวัน ฉันทำเป็นรูปบ้านหวน สีดำมันไม่มีเลยต้องใช้สีเขียวไปก่อน
ขั้นตอนต่อไป ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนิดนึง
เตารีดร้อน แบนแต่แต่เลยอ่ะ หลอดแบนแต่แต่ แบนแต่แต่แน่
หลอดไม่ติดกระดาษไขเลย
ของแล้วสวยจังเลย มีหลายสีเลย
ว้าวเจ๋งอ่ะ
ว้าว แกะเสร็จแล้ว
กระเป๋าผ้าสวยๆจากหลอดใช้แล้วง่ายแล้วก็น่ารักเพื่อนๆลองทำดูสิจ๊ะ
เรามารู้จักกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยกันบ้างดีกว่า
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์หนูอยากประดิษฐ์สบู่ใส่สารไล่ยุงค่ะเวลาเราอาบน้ำเราก็แค่ถูถูถูน้ำสบู่ก็จะช่วยป้องกันยุงให้เราเวลาออกไปเล่นที่ไหน ก็ไม่ต้องกลัวยุงกัดแล้วค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลอง